สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีธนูในเดือนกรกฎาคม ก่อนที่เราจะดูดวงมาทำความเข้าใจกันนิดนึง อันนี้คือการดูดวงในภาพกว้างนะ เพราะว่าเห็นเฉพาะดาวจรบนท้องฟ้า ไม่ได้เห็นดาวของแต่ละบุคคล คุณก็ใช้เป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเนาะ มาดูดวงของคุณในเดือนนี้กันสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนู คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาจนถึง สิบสี่ มกราแต่ว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดระหว่างลัคอยู่ที่ธนูอันนี้จะดูได้ตรงกว่า ในเดือนนี้ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณยังจรอยู่ในภพสหัชชะ แล้วราหูเจ้าเรือนเขาไปจรแจ้งผลอยู่ในภพอริ ไปร่วมกับพุธเจ้าเรือนปัตตนิและพุธเจ้าเรือนการงาน แต่ว่าราหูกับพุธเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ถ้าภพสหัชชะหมายถึงการเดินทางการติดต่อ คุณก็จะติดต่ออะไรที่ไม่ได้ดั่งใจนะ มันจะมีความล่าช้ามีอุปสรรค โดยเฉพาะสิ่งที่คุณต้องระวังคือในเรื่องของเอกสารสัญญานะ ดูให้ดีจะผิดพลาดในเรื่องของเอกสาร เรื่องของคำพูด วิธีการสื่อสารบางทีมันไม่ลื่นหู แล้วตัวคุณเดินถอยหลังด้วยในตอนนี้นะ ทำให้อารมณ์ก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ บางทีพอคนอารมณ์ไม่ดีอะเนาะพูดไปมันก็อาจจะไม่ค่อยน่าฟังการเดินทางไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังด้วยนะ รอบคอบใช้สตินะ จะใช้รถใช้ถนน ถ้าสหัชชะหมายถึงเพื่อนพี่น้องนะ คุณต้องระวังการถูกมิตรสหาย การถูกคนใกล้ชิดหลอกลวง หรือว่าถูกโกง ราหูกับพฤหัสนี่เป็นดาวคู่หลอกคู่ลวงเลยนะ ช่วงนี้ชาวธนูต้องอดทนนิดนึง เพราะว่ามันมีดาวทำมุมอริแล้วก็มรณะพุ่งเข้าใส่ลักของคุณจะเป็นช่วงที่ชาวธนูจะอึดอัดแรง เดี๋ยวเรื่องโน้น เดี๋ยวเรื่องนี้จนงงไปหมดนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหา แก้ไปทีละเรื่อง แก้ไปทีละเปราะ คุณอย่าเอาปัญหามากองสุมแล้วมันยุ่งไปหมดนะ ไม่รู้จะแก้อะไรก่อนนะ วิธีการคือคุณกองปัญหาไว้ทั้งหมดเลย เอาปัญหาวางไว้ก่อน แล้วหยิบมาทีละเรื่องอะไรสำคัญกว่าแก้ก่อนนะ อันเนี้ยคุณจะจบนะ ค่อยๆแก้ในเรื่องของการงานก็เหมือนเหมือนเคย ดาวพุธตอนนี้ดาวเจ้าเรือนการงานยังจรอยู่ในภพอริร่วมราหูเจ้าเรือนสหัชชะ แล้วก็ศุกร์เจ้าเรือนไปแจ้งผลมรณะอีกเห็นไหม เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของชาวธนู คุณต้องระวังความผิดพลาดนะ มีโอกาสที่คุณจะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเพื่อนร่วมงานนำความเดือดร้อนนำปัญหามาให้อย่างเงี้ยในเรื่องของคำพูดจะสร้างศัตรูนะ มันจะมีการขัดแย้งกันในองค์กร โดยเฉพาะคุณที่ทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอกสารหรืองานที่คุณต้องใช้คำพูดเป็นหลักอะ่ะ เช่นเซลล์อย่างเงี้ย นักการตลาดแบบเนี้ยเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดมากๆเลย เพราะมันจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายมากนะ ในเรื่องของเอกสารสัญญาต้องรอบคอบมากๆนะ จะผิดพลาดเสียหายงานในความรับผิดชอบของคุณ อ่ามันจะมาจากความประมาทของตัวคุณก็ได้ หรือจะมาจากลูกน้องก็ได้นะ แล้วพอดาวมันไปจรแจ้งผลมรณะแบบเนี้ย คือการงานคุณก็อยู่ในภพอริ เจ้าเรือนเขาก็ไปแจ้งผลมรณะ มันมีโอกาสที่คุณจะตกงานได้ง่ายๆเหมือนกันนะ หรืออย่างน้อยๆเนี่ย อาจจะต้องเสียเงินไปชดใช้ค่าเสียหายเขาอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นรอบคอบเยอะๆ อาทิตย์เจ้าเรือนสุภะจรอยู่ในเรือนพุธนะ อ่า สุภะเนี่ยแปลว่าความสำเร็จความราบรื่น เพราะฉะนั้นถ้าคุณใจเย็นนะ ไม่ห้าวเกิน ค่อยๆใช้สติใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหา หรือว่าเวลาที่คุณมีปัญหาอะไรแล้วคุณปรึกษาผู้ใหญ่ อันนี้คุณก็จะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะ ใจเย็นๆ สำหรับคุณที่คิดจะเปลี่ยนงานตอนนี้ไม่แนะนำเลย เพราะว่าแม้ว่าเดี๋ยวพุธจะจรออกจากภพอริไปเข้าปัตตนิแป๊บหนึ่ง แล้ว แล้วพุธเจริญการงานคุณก็จะจรเข้าภพมรณะอีก คุณรอไปถึงหลังวันที่ห้าสิงหาก่อนน่ะ ให้พุธเขาจรพ้นมรณะไปก่อน อันนั้นถ้าจะเปลี่ยนงาน ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในช่วงนั้น เพราะคุณเปลี่ยนตอนนี้เดี๋ยวพุธเจริญการงานคุณจรเข้าภพมรณะคุณก็มีปัญหาอีกอาจจะไม่ผ่านโปรหรือถูกกลั่นแกล้งถูกอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆก่อน นะ ใครที่กำลังกำลังมองหางานก็เหมือนกันนะ หลังวันที่ห้าสิงหาเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้งานแล้วมันดีอ่ะ มันดีกว่า เพราะว่าพุธเจริญการงานจรเข้าภพสุภะแบบเนี้ย มันงานมันจะดีกว่าเยอะเยอะเลย ผลตอบแทนก็อาจจะได้ดีกว่าด้วย ในเรื่องของการเงินดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินตอนนี้ก็จรถอยหลังเหมือนกันนะ ธนูนี่หงุดหงิดตัวเองแล้วยังมาหงุดหงิดในเรื่องเงินอีกเรื่องนึง แต่แม้ว่าเสาร์มันจะเดินถอยหลังก็ยังเดินเป็นเกษตรอยู่นะ ยังอยู่ในบ้านของตัวเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทอง คุณยังทำมาหาได้เป็นปกติเพียงแต่มันอาจจะล่าช้าบ้าง หรือได้น้อยกว่าที่เคยนะ ได้น้อยกว่าที่ควรจะได้ แต่ก็ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะอังคารเจ้าเรือนปุตตะมาจรร่วมสุขเจ้าเรือนลาภะ แต่ว่าเขามาเป็นจรอยู่ในภพมรณะ แต่ดาวคู่นี้เป็นคู่มิตรกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังในเรื่องของคนใกล้ชิดในเรื่องของเพื่อนฝูงที่จะทำให้เสียเงินเสียทองก็ได้นะ แต่ในด้านดี ดาวคู่มิตรที่มาจรอยู่ในภพมรณะทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงนะ เพราะฉะนั้นชาวธนูก็ลองนิดนึงเบาๆเบาๆ หรือ จันทร์เนี่ยเขาไปจรอยู่ในภพพันธุ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากการขายทรัพย์สินขายบ้านขายรถอันนี้ก็ได้ด้วยนะ เสาอะเล็งศุกร์มานะเสาเขาเล็งศุกร์ศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนอริใช่ไหมแล้วก็มาเล็ง ศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริเป็นเจ้าเรือนลาภะแล้วก็เล็งอังคารเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนวินาศในภพมรณะเพราะฉะนั้นพอที่ชาวธนูคุณได้เงินมาแล้วมันมีเรื่องต้องใช้เงินคุณจะหมดไปกับหลายสิ่งมากเลยอะเสียเงินในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยคือตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะป่วยด้วยคนในครอบครัวบุตรหลานบริวารหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงอรินี่แปลว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้นะ หรือว่าเสียเงินเพราะหนี้สินนะเสียเงินเพราะคนใกล้ชิดเบียดบังแล้วก็เตือนนิดนึงช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนนะอย่าเพิ่งขยายงานมีโอกาสที่คุณจะขาดทุนหรือว่าเงินมันจมดีไม่ดีคุณจะเป็นหนี้ได้อีกด้วยนะแล้วก็มีโอกาสได้เงินจากการขายทรัพย์สินแต่ก็มีโอกาสเสียเงินจากการซ่อมบ้านซ่อมรถเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นบอกธนูตอนนี้เสียเงินหลายสิ่งจริงๆในเรื่องของความรักตอนนี้พุธเจ้าเรือนปัตตนิจรอยู่ในภพอริแต่เดี๋ยววันที่สองก็ยกละนะคนรักก็อาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าเรื่องที่คุณผิดใจกันบางทีไม่ใช่เรื่องของคุณทั้งคู่นะเรื่องของเจ้าบ้านเขาแบบนี้จะไปยุ่งกับเขาทำไมเนาะอย่าเอาเรื่องของคนอื่นมาทำให้คุณต้องผิดใจกับคู่ครองของคุณนะแล้วถ้าต่างคนต่างร้อนก็อย่าฝืนที่จะเอาชนะกันเพราะว่าเดี๋ยวพอวันที่สองพุธจรเข้าปัตตนิก็ใช่แต่พอยี่สิบเนี่ยพุธจรเข้ามรณะอีกแล้วเพราะฉะนั้น ตอนเนี้ยณระยะเวลาเดือนเนี้ยทั้งเดือนเนี่ยชาวธนูคุณใจเย็นๆนะถ้าร้อนกับร้อนอย่าเพิ่งคุยกันนะมันมีโอกาสที่จะแตกหักหรือถ้ามันจำเป็นต้องคุยกันจริงๆให้คุณมีตัวกลางนะคุยผ่านผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเนี่ยไปปรึกษาผู้ใหญ่อันนี้จะดีกว่าคุยกันเองในระยะนี้นะแต่ว่าถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยคุณรอให้ดาวเดินดีกว่านี้ก่อนน่ะหรือตอนนี้เนี่ยคุณเปลี่ยนเรื่องเบี่ยงเรื่องไปเลยนะอะไรที่มีปัญหาไม่ต้องคุยชวนกันไปพักผ่อนชวนกันไปทำบุญบุญจะได้เสริมส่งให้ปัญหามันคลี่คลายไปได้นะ ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่เรื่องความรักตอนนี้ต้องบอกไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่เลยนะเพราะว่าศุกร์ซึ่งเป็นดาวของความรักเองก็โดนเสาเล็งอย่างเงี้ย แต่จริงศุกร์กับอังคารเขาเป็นดาวคู่ความรักความสัมพันธ์เลยแหละเพียงแต่ศุกร์ก็ไปจรอยู่ในภพมรณะโดนเสาเล็งความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นเรื่องที่อึดอัดแต่มันไม่รู้จะเอายังไงนะคนที่เข้ามาจะเดินหน้าไหมจะถอยหลังบอกไม่ถูกตอนนี้เนาะแล้วอังคารเจ้าเรือนปุตตะปุตตะนี่แปลว่าความรักครั้งใหม่ก็ได้แปลว่าการพบรักก็ได้ก็จรอยู่ในภพมรณะแบบนี้มีความรักตอนนี้ก็โอกาสที่มันจะไม่สมหวังในเรื่องของความรักมันมีนะ หรือว่ามีความรักแล้วมันต้องไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นอะไรกันแบบเนี้ยมันมีมือที่สามก็มาแล้วมันก็อึดอัดเนาะไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอสักหลังยี่สิบกรกฎาคมไปแล้วอะหรือรอสักหลังห้าสิงหาไปแล้วเนี่ยค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สาย ส่วนคุณที่ตั้งครรภ์อยู่ตอนนี้นะคุณจะขยับเขยื้อนร่างกายจะทำอะไรระวังนิดนึงนะเพราะปุตตะมรณะมันมีโอกาสที่จะไปกระทบกระเทือนเจ้าตัวเล็กๆที่อยู่ในครรภ์ได้เพราะฉะนั้นก็ระวังมากๆวันที่สองกรกฎาคมดาวพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนการงานจรเข้าภพปัตตนิเนี่ยเพราะฉะนั้นปัตตนิถ้าเป็นเรื่องของคู่เนี่ยตอนนี้มันก็จะคลี่คลายแล้วนะมีความราบรื่นชวนกันไปทำบุญอย่างที่บอกมันก็ชีวิตคู่ของคุณก็จะดำเนินไปได้ช่วงหนึ่งนะ คนรักคู่ครองก็คุยกันรู้เรื่องมากขึ้นหันกลับมาดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวพุธก็จรเข้าภพมรณะอีกเพราะฉะนั้นตอนนี้ใจเย็นๆใจร่มๆอย่าไปจุกจิกจู้จี้อย่าไปอะไรกับเขาเยอะนะถ้าในเรื่องของการงานปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันจะได้รับการแก้ไขนะมีความสำเร็จมีความราบรื่นมากขึ้นนะถ้าคุณจะเร่งผลงานคุณทำตอนนี้เลยมีเวลาให้คุณจนถึงยี่สิบกรกฎาคมก่อนที่พุธจะจรเข้าภพมรณะนะเพราะฉะนั้นตอนนี้การงานที่คุณค้างค้างให้รีบสะสางเลยจะทำผลงานอะไรทำตอนนี้เลยเพราะผู้ใหญ่ยังเห็นผลงานยังเมตตาช่วยเหลือสนับสนุนเดี๋ยวพุธมันจะเดินไม่ดีอีกแล้วอ่ะนะเพราะฉะนั้นลุยเรื่องงานตอนนี้เลยจนถึงยี่สิบกรกฎาคมนะ วันที่เก้ากรกฎาคมเกตจรเข้าราศีสิงห์ภพสุภะแล้วอาทิตย์ไปจรอยู่ในภพปัตตนิร่วมกับพุธเจ้าเรือนการงานนะ ตอนนี้คุณเองก็อาจจะหันกลับมาสนใจพอปัญหามันเยอะๆเบื่อเนาะหันกลับมาสนใจในเรื่องของศาสนามายึดมั่นมีหลักยึดน่ะคุณก็ยังจะโอเคนะอาทิตย์เจ้าเรือนไปจรร่วมพุธเจ้าเรือนการงานช่วงนี้เป็นโอกาสดีในเรื่องงานที่อาจจะมีงานพิเศษเข้ามาผู้ใหญ่ให้งานอะไรแบบนี้นะก็เป็นช่วงที่จะมีรายได้เพิ่มเข้ามาได้ด้วยมีโอกาสที่จะพบเจอคนรักที่เกิดจากการทำงานแต่ว่าคนที่เข้ามาช่วงนี้ก็น่าจะเป็นชาวต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่ วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะจรเข้าภพมรณะและดาวเป็นมหาจักร เสาเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเล็งอังคารเจ้าเรือนปุตตะเล็งศุกร์เจ้าเรือนลาภะเล็งอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะจริงๆดวงดาวดีดีเนาะการเงินการทองทั้งนั้นเลยนะเพียงแต่ไปเล็งแล้วดาวอังคารดาวศุกร์ดาวอาทิตย์คุณไปอยู่ในภพมรณะ มันจะดีดาวที่เดินแบบนี้ดีสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างภาษาทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติหรือทำงานที่เกี่ยวกับมรณะทำงานเกี่ยวกับข้องความเจ็บป่วยของคนงานที่จบเป็นจ็อบๆอะไรแบบเนี้ย ดีนะค่อนข้างที่จะมีรายได้เข้ามาเยอะแต่ว่าถ้าคุณทำงานรูทีนปกติธรรมดาอันเนี้ยพอดาวมันไปเดินอยู่ในภพมรณะมากๆชีวิตมันเหมือนกับทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยราบรื่นนะมันมักจะมีปัญหามีอุปสรรคมีแต่เรื่องเข้ามาเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ชาวธนูต้องใจเย็นๆนะแต่ว่าในด้านดีนะถ้าดาวเดินแบบนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้ลาภจาก ได้มรดกอะไรแบบเนี้ยจากได้มรดกเป็นอสังหาก็ได้หรือว่าได้ลาภจากความตายความสิ้นสุดอะไรแบบนี้นะ วันที่ยี่สิบกรกฎาคมดาวพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนการงานจรเข้าภพมรณะ วันเดียวกันดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนวินาศก็จรเข้าภพสุภะนะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนอริ นะศุกร์ศุกร์คุณเป็นเจ้าเรือนอริแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยก็จรเข้าภพสุภะนะเพราะฉะนั้นตั้งแต่พอยี่สิบกรกฎาคมไปเนี่ย ในเรื่องของการงานอาจจะมีอะไรให้ต้องระวังมากขึ้นนะแต่ว่ามันมาจรร่วมกับอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาในช่วงนี้อย่างน้อยๆเนี่ยคุณยังมีเขาเรียกว่ามีสติมีไหวพริบที่คุณจะแก้ปัญหาไปได้นะแล้วเสาร์ที่เล็งมาเนี่ยเอ่อต้องระวังคนที่จะใส่ร้ายหรือคนที่จะเลื่อยขาเก้าอี้แต่ว่าเสาร์กับพุธเขาเป็นดาวคู่สมบูรณ์กันเสาร์กับอาทิตย์เนี่ยดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุเพราะฉะนั้นโอกาสในเรื่องของการงานถามมีไหมมีนะมันอาจจะมาแล้วเป็นจ็อบๆทำแล้วจบไป แต่ว่าอาทิตย์กับเสาร์เองเขาก็เป็นดาวคู่ศัตรูด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะอึดอัดในเรื่องของงานบ้างหรือว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ก็ให้รอบคอบนะ คุณจะมีรายได้เข้ามาได้มากขึ้นนะช่วงเนี้ยเพราะว่าคุณอาจจะมีรายได้เสริมเข้ามาจะหาเงินได้มากขึ้นแหละเพราะอังคารเจ้าเรือนปุตตะศุกร์เจ้าเรือนลาภะเนี่ยไปจรอยู่ในภพสุภะเห็นไหมดาวการเงินทั้งนั้นเลยเกตก็เป็นเรื่องเงินพิเศษรายได้พิเศษเงินจากต่างถิ่นต่างประเทศอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้อย่างน้อยๆการเงินก็ดูดีขึ้นนะขยับดีขึ้น มีช่องทางผลประโยชน์รายได้จะเข้ามามากขึ้นนะเจ้านายผู้ใหญ่ก็สนับสนุนมากขึ้นฐานะความเป็นอยู่ที่อาจจะอึดอัดเนี่ยตอนนี้อาจจะดูราบรื่นขึ้นนะมีความคล่องตัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นอดทนอีกนิดเดียวเดี๋ยวหลังวันที่ยี่สิบกรกฎาคมไปชีวิตคุณจะเริ่มดีขึ้นและเริ่มลงตัวเริ่มที่จะมีความปลอดโปร่งมากขึ้นเดี๋ยวคุณรอให้ ดาวพุธเจ้าเรือนการงานกับอาทิตย์จรออกจากภพมรณะตอนเนี้ยพอตอนนั้นนะธนูคุณจะคนละเรื่องกับตอนนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมใจ รับความโชคดี รับความสำเร็จที่จะเข้ามานะ อึดอัดแรงอีกแค่ ยี่สิบ วันนะ แล้วทีนี้คุณก็ชีวิตคุณก็จะแฮปปี้กับดีกระดา และจะคนละเรื่องกับตอนนี้เลยนะ นี่คือภาพรวมของชาวธนูในเดือนกรกฎาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกการแชร์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า